น้ำตกแองเจิลที่ venezuela ครับ น้ำตกที่สูงที่สุดในโลก สวยงาม สวัสดีครับ ไปทั่วทีปทั่วแดน ท่องเที่ยวประเทศ venezuela ในตอนนี้เราเดินทางต่อด้วยการเดินเท้าขึ้นเขา แวะกินข้าวครับ ดูวิวครับน้ำตกแองเจิล เพื่อไปให้ถึงจุดลงเล่นน้ำของน้ำตกแองเจิล ซึ่งเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก และอยู่กลางป่าดงดิบ ในเขตอุทยานแห่งชาติ canaima ในรัฐโบลิวา ประเทศ venezuela ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน หลังจากลงเรือเพื่อชมจุดชมน้ำตกแองเจิลในระยะไกลแล้ว เราก็ต้องเดินเท้ากันต่อครับ เพื่อขึ้นเขา ไปให้ถึงตัวน้ำตก คือจุดที่สามารถเข้าถึงได้ลึกที่สุดคือจุดลงเล่นน้ำครับ เส้นทางเดินไปน้ำตกแองเจิลครับ น้ำตกแองเจิลเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่กลางป่าดงดิบ ในเขตอุทยานแห่งชาติ canaima รัฐโบลิวา ประเทศ venezuela น้ำตกแองเจิลตั้งอยู่บนทางน้ำสาขาของแม่น้ำคาโรนิ ซึ่งเกิดขึ้นจากทางน้ำสาขานี้ ตกลงมาจากส่วนยอดของภูเขาโอยันเตปุย แม่น้ำคาโรนิถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญของ venezuela รองจากแม่น้ำโอริโนโก น้ำตกที่สูงที่สุดในโลก สวยงาม angelfalls เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก มีความสูง 979 เมตร โดยสูงกว่าน้ำตกไนแองการาถึง 18 เท่า การเข้าถึงน้ำตกแองเจิลสามารถเข้าไปได้โดยทางเรือและเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ชื่อน้ำตกมาจากชื่อนักบินชาวอเมริกันจิมมี่แอนเจิลผู้ค้นพบน้ำตกเป็นคนแรกเมื่อปีค.ศ. 1935 และมีชื่อเรียกในภาษาเปมอนซึ่งเป็นภาษาของชนพื้นเมืองว่าปาราคูปาเวนาแปลว่าน้ำตกจากจุดที่สูงที่สุด หรือเคเลปาคูปาอิเมรุ ซึ่งแปลว่าน้ำตกแห่งสถานที่ที่ลึกที่สุด หรือซูรุนเมรุ ซึ่งแปลว่าน้ำตกสายฟ้า น้ำตกแองเจิลมีลักษณะประหลาดคือ น้ำไม่สามารถตกถึงพื้นได้ เนื่องจากความสูงของน้ำตกที่สูงมากทำให้กว่าน้ำตกจะถึงพื้น มันก็จะกลายเป็นหมอกไปซะก่อนทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีหมอกปกคลุมตลอดเวลา
เมื่อวานเราเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเช้า
เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม คศ 2009 ประธานาธิบดีฮูโก ชาเวซ แห่ง venezuela ได้ประกาศเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการของน้ำตกแห่งนี้เป็นชื่อพื้นเมืองดั้งเดิม คือ เคเลปาคุปาอิเมลุ โดยให้เหตุผลว่าน้ำตกนี้เป็นของชาว venezuela มานาน
เห็นข้างหลังสวย
ก่อนที่ชาวอเมริกันจิมมี่แองเจิลจะมาพบ หลังจากอาหารกลางวันพวกเราก็เดินทางกลับครับ โดยการนั่งเรือ ซึ่งผ่านน้ำที่เชี่ยวกรากและใช้เวลานานมากครับ เราจึงออกมาตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะให้ขากลับไม่มืดค่ำครับ ซึ่งจะเป็นอันตรายมาก เส้นทางของแม่น้ำที่เราล่องกลับมีเกาะแก่งมากมาย บางช่วงน้ำก็แรงมาก หากไม่ใช่คนท้องถิ่นไม่สามารถนำเรือผ่านเข้ามาได้ครับฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วที่ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ